เมียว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  สวัสดีครับสุดหล่อสุดสวยทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาผมไปนอกรอบมาหน่อยนะ ขอบคุณที่ ดูกันนะครับ เราจะมาทำตึกต่อกัน จำได้ EP แรกเราทำอะไรกันนะ แถวๆนี้ใช่ไหม ใช่ไหมวะ เนี่ยทุกคนตรงนี้แหละ นี่ไงที่เรามาสร้างอันนี้กัน ผมตอนแรกมันเป็นไฟสีฟ้าผมเปลี่ยนไปไฟอันนี้แล้วนะครับ ลงมัดเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนี่ย นี่เนี่ย ผมลงมัดเฟอร์นิเจอร์ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมไปดูพาไปให้ดู ที่จริงผมลงนานแล้วแหละเดี๋ยวเขาปรับใหม่ผมก็เลย นี่ มีตั้งมอดอาหารให้ด้วย สัตว์ก็มีนะครับสัตว์ พวกสัตว์อะ โอเคทุกคน ไป เหลือตรงไหนวะ เหลือชั้น3กับชั้น4แล้วผมทำชั้น ผมทำ5ชั้นขอโทษทีครับ แต่ไป เดี๋ยวจะตัดลืมไหม คิดก่อน ผมลองทำแบบใหม่ดู ผมลงมัด EP หน้าพรุ่งนี้นะครับอาจจะพรุ่งนี้ ผมไม่รู้อะ ไม่รู้อาจจะลงวันจันทร์นะทุกคน คลิปนี้ เน็ตบ้านไม่มี เน็ตบ้านมันจะหาย มันไม่ค่อยโหลด ชั้นแรกกับชั้น2เป็นร้านอาหาร ชั้น3เป็นร้านขายตุ๊กตา ชั้น4ร้านคาเฟ่ชั้น5ห้องสมุด โครงการ โอเคครบ เหลือชั้น โอเคเหลือชั้น4แต่ไปจนเดี๋ยวตัดไปตอนชั้น4เสร็จเลยนะครับ นี่ไงผมลงมัดสัตว์ด้วย สัตว์มันก็น่าดีอยู่ มันมีพ่อค้าใหม่ด้วย เยอะอยู่ โอเคทำต่อ โอเคทุกคนจะเสร็จแล้ว บล็อกสุดท้าย เย้ ต่อไปก็นั่งตกแต่งใช่ไหมเนี่ย โอเค ชั้นแรกจำได้อยู่ว่าร้านอะไร คิดตังก็เป็นอันนี้ พึ่ง เอ็กซ์ลอต มัง ซอมบี้ อันนี้ก่อน อีเกม เดี๋ยวนี่ก่อน เอ้ยมองผิด What do you อุ้ยอีอีอี แล้วก็ใส่บันได 5 นาทีแล้วเหรอ เอาสิซ่อมไม้ก่อนซ่อมไม้ก่อน ซ่อมไม้ก่อน สีแดงมา อ่ะอันนี้เลยเก้าอี้โรงหนัง โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว การตกแต่งของผมไม่ค่อยดีหน่อยนะครับทุกคนอย่าว่าผมเลย ผมก็ไม่ได้เก่งแบบ ขนาด นั้นนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า ผู้ขี่ โต๊ะ สี่ อันนี้ Enderman ชิ้นละ10 บาทก็บ้าแล้ว ทุกคนไม่ต้องไปสนใจเสียงนะ นี่แอสซลอตโต้มาแล้ว เราขายนะครับ แฮปปี้ ทุกคนสวัสดีนะคะโอ้ ตลกเสียงตัวเองอีกโอ้ กูบ้าตาย ซัมบินชุดหญ้ายักษ์ เหมือนหรือเปล่า เป่าบุญชิ้นชอบกินไข่เต่า ขี้ชอนอนชอบกินโอเล่ เซรามูนตาเล ตกน้ำตาย โดเรมอนไม่ใส่ โดเรมอนไม่มีกางเกง โดนีนี ปีตา ใจแอนซูนิโอ กูนาน โดเรมีไม่มีกังเตา ขี้สีเนาให้กินโอเล เซรามอนตราเล ตกน้ำตราย โปเกมอนไม่มีไข่เต่า ขี้สีนอชอบโอเล อะไรอะ มังกรยังไม่ได้วางใช่ไหมโอเคโอ้ตุ๊กตาอย่างใหญ่ นี่มันกิ้งก่าอีกัวน่านี่หว่า ทุกคน นี่มังกรหรืออะไรเนี่ยทุกคน What? ตัวละ20,000มันมีอะไรอีกอะ เราวางครบไหม พึ่งมังกรเอนเดอร์แมน ขาด คิป เปอร์ สเกลตันมันไม่มีหรอวะ แล้วก็แกะ แล้วก็ หมู หมูฮ่า หมูฮ่าฮ่า หมูฮ่า หมูฮ่าฮ่า หมูฮ่าฮ่า หมูฮ่าฮ่าฮ่า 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 แกะมีจำกัด เซรามูนดาลี ตกน้ำ นี่ทุกคน ตรงนี้มืดไปหน่อย โดเรมอนชอบกินไข่เต่าพี่เมียวเมียว ไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอสั้น ไดโนเสาร์ ควาย ยาว ทุกคนจะเสร็จแล้วชั้นหนึ่งไม่ใช่ชั้นสามนะทุกคน เซรา มีน้องผึ้ง ชึบชึบ ชึบ เห็นไหม ไว้ คิปเปอร์ โดเรมอนไม่มี เก อันนี้เก็บหมูไป ร้านผมมีเยอะอย่างละ64เพิ่งเราเก็บไปอย่าง นี่นะครับ เสร็จแล้วร้านของฉัน มีหลายตัวเลยแต่ กิ้งก่าอีกัวน่าผมไม่แนะนำให้ซื้อ <laughs> กิ้งก่าอีกัวน่า ชั้นต่อไปเป็นคาเฟ่ใช่ไหม อ๋อลืมปักกระจกใหม่ เอา ผมตาบอดขอโทษที ขอโทษทีนะทุกคนผมตาบอด บริษัทเลเบียนจำกัด ATB จำกัด ทุกคนผมไม่ถามอะไรก็ได้อย่างละหนึ่งข้อ พิมพ์ในคอมเมนต์นะครับ อย่างละ หนึ่งข้อ ผมให้อย่างละ1ข้อ คนละ1ข้อ ใครพิมพ์มา2ข้อ คุณเป็นเกย์ คาเฟ่งั้นเหรอ สเต็กกับแก้วแล้วก็ ผมก็ต้องจัดเหมือนเดิมสินะ โดเรมอนไม่มีกางเกง โดเรมีไม่ใส่กางเกง ใจเล่นซื้อ น่า คลิปนี้ไม่ถึงชั่วโมงหรอมั้งนะ ผมว่า เตาอบลืมเลย เตาทอดกาแฟ ทอดกาแฟ นี่ที่ ทุกคนผมลืมพูดเหรอ โอเคเสร็จ เฮ้ย คาเฟ่เอาไปยังไงนี่ เอาเป็นแบบคอนกรีตแล้วกัน แล้วก็คอนอันนี้ใส่ใบไม้ หรือเอาเหยือกน้ำเลยเอาฝักบัวเป็นเหยือกน้ำแล้วกัน มันไม่ค่อยมี ขนาดมันไม่มีกระทะด้วยสมั้งเนี่ย มันไม่มีกระทะ ฝักน้ำอยู่ไหน แก้วน้ำแบบนี้ไม่ได้ชอบไม่ชอบ อยู่นี่เหรอ ที่รองน้ำเขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้คือ นี่ สเต็กก็มี นี่ นี่ทุกคนผมนึกว่ามันเล็กอ่ะ ผมทำมามันคือ ผมทำมาเป็นแก้วกาแฟ นี่ล่ะ ใหญ่ใช่ไหม เฮ้ยใช้แบบเดิมได้วะ นี่ไงแก้วกาแฟ ต้มน้ำร้อน ต้ม แบบนี้น่าจะพอได้ประมาณ เฮ้ยก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะว่าไม่สวยนะเนี่ย ใครบอกว่าไม่สวยกดหนึ่งเลย ออกแล้วกัน เฮ็ดคิว ร้านเราเสิร์ฟสลัดผักด้วยไหมเนี่ย สลัดผักไปด้วยเลย ร้านเราต้องเสิร์ฟทุกอย่างทุกอร่อย อร่อยทุกอย่างทุกสตางค์ ใช้เงินน้อยแต่เปลืองเงินมาก แล้วเราก็เสิร์ฟสลัดอยู่นะทุกคน สลัดโอเค เฮ้ยมันก็สวยอีกแบบ แต่ผมว่าสวยเลยนะเนี่ย ไปกันต่อ เอ๊ะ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  ทุกคนเป็นเกย์เหรอแต่เป่าปี you can guy กลางอาณาเขตบากะ ตึกนี้ผมเป็นคนสร้างเองผมใช้ ฝีมือของผมที่สร้างมาเมื่อพันปีที่แล้ว คนที่เป็นยา
ลงไปซื้อชาเย็นเซเว่นมาให้กินหน่อย
ไม่สั่งมาเหรอ
บัว ซื้อแต่ชาเย็นซื้อเอากินอยู่บ่กินบ่กิน คลิปกางเกงแม่บอกว่าให้รูด
เอามา50เอาไม่ใช่60จะเอาไปซื้อขนมปัง แช่ถั่วแดงด้วย
เอาถือไปเพื่อ
แล้วก็ซื้อมา2 อัน
ชาเย็นแก้วละ20
ชาเย็นหนูชาเย็นเหมือนกันหนูก็จะกินชาเย็น
แล้วมันจะพอไหมล่ะเงิน
ก็40อันนี้ก็ซื้อได้ชิ้นเกือบชิ้นหนึ่งแล้ว
ไปมา
โอเค โอเค เมื่อกี้ผมคุยกับแม่นะครับทุกคน คลิปวันนี้ก็จะ 30 พอ นี่เขาเอาไว้นั่งรอ โอ้ยยูเบยาโอ้ยยูเบ เมียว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  โอเคทุกคนวันนี้พอแค่นี้แหละนะครับ บ๊ายบาย สุดหล่อสุดสวยทุกท่าน